สวัสดีครับ มาต่อเนื่องสำหรับวิดีโอนี้ <coughs> ก็จะพูดต่อเนื่องถึงวิดีโอที่แล้วที่เกริ่นนำไว้ว่าหลังจากเราสร้าง layout เสร็จแล้ว ถ้า layout มันสมบูรณ์แล้วนะครับ มันก็แทบจะใช้งานได้ทันทีเนี่ยดูนะฮะเนี่ยอย่างเราใส่ข้อมูลไปละ สามารถทำการพิมพ์ได้ทันทีเลย เหมือนกับว่ามันมันเสร็จไปแล้วแหละ เพียงแต่ว่าที่ผมจะพูดในส่วนต่อไปก็คือในรายละเอียดของการดัก error error แบบไหน ลักษณะเป็นแบบนี้นั่นก็คือถ้าสมมติ user ใส่ข้อมูลที่ data type มันไม่ควรจะเป็น เช่นลำดับที่มันควรจะเป็นหมายเลขศูนย์ถึงเก้า แต่ว่าถ้า user ใส่ A ใส่ for fun เข้าไป อย่างเงี้ยมันก็ยังรับ ซึ่งถ้าเรารู้ตัวว่าเราใส่ผิดก็แก้ไขมันก็โอเค แต่ว่าบางครั้งบางทีบางทีเนี่ยถ้า user มันเบลอมันอาจจะใส่เข้าไปก็ได้ แต่ถ้าโปรแกรมช่วยเตือนว่าเอ้ยข้อมูลนี้มันผิดนะอ่า user ก็จะรู้ว่าเอ้าใส่ข้อมูลผิดเข้าไป ก็จะสามารถแก้ไขได้ได้ดีมากขึ้น วิธีการเป็นยังไงเรามาดูกันนะฮะ เราโฟกัสไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับโอเค ผมกด Command Shift D หรือว่า Control Shift D ใน Windows เพื่อให้ได้ Manage Database มันเร็วกว่าที่เรามาเลือกจากเมนูไฟล์นะฮะ ใน Manage Database นะครับ เราโฟกัสไปที่ Field ส่วน Table กับ Relationship ยังไม่พูดถึงนะฮะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะสร้างความงงให้ได้ โอเค เรามาโฟกัสที่นี่ก่อน แก้ที่นี่ นั่นก็คือไอมันชื่อว่า item num ถ้า ถ้าใครไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นเนาะว่าการตั้งชื่อเนี่ย ถ้าตั้งชื่อให้สื่อเนี่ย มันก็จะเร็วในการตรวจสอบว่าไอ้ field ตรงนั้นมันอยู่ตรงไหนใน layout ซึ่ง item num ผมก็เนี่ย item ในตาราง item num ก็ชัดเจนเลยว่าอยู่ตรงเนี้ยโอเคนะครับ ตอนนี้มันเป็น repeating field แบบ สิบ ทุกๆ field เนี่ย ถ้าสังเกตมันจะมีปุ่ม option สามารถให้กดได้ในทุก field เลยนะ ปุ่ม option นี้ทำการปรับเติมเสริมแต่งคุณสมบัติของ field นั้น ให้มันให้มันยืดไม่ใช่ยืดหยุ่น ให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น ตอนนี้เราต้องการให้ field item num เนี่ย number เนี่ย เป็นเฉพาะเลขศูนย์ถึงเก้าเท่านั้น ไม่เอาอย่างอื่น แต่จริงๆศูนย์ก็ไม่เอาก็ได้ โอเคนะ แต่ number เนี่ย มันต้องศูนย์ถึงเก้าอ่ะงั้นก็เอาศูนย์ถึงเก้าเลยใส่ให้ได้ วิธีการผมดับเบิลคลิกนะฮะ หรือกด option ก็ได้ ดับเบิลคลิกดีกว่า เร็วดีปึ๊บโอเค มาดูนะฮะ มันจะมีอยู่สี่แท็บ แท็บสุดท้ายไม่ต้องพูดถึงฟูริกานะ นี่มันญี่ปุ่นชัดๆ ถ้าไม่ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่าผมทำไม่เป็น อ่านไม่ออก ก็เลยไม่ได้ใช้ ใช้อยู่สามแท็บนะฮะ แท็บที่ยังไม่กล่าวถึง Auto Enter กับ Storage Storage นี่กล่าวถึงแล้วเนาะ ก็คือใส่ repeating ตรงนี้ Auto Enter ยังไม่กล่าวถึงเพราะว่าเดี๋ยวไปกล่าวถึงใน field อื่นดีกว่า แต่ใน field ตรงเนี้ย field นี้ field นี้นะฮะ item num เนี่ย ผมจะบอกให้มันว่า Validate data in this field ก็คือทำการตรวจสอบ data ข้อมูลใน field นี้เมื่อ always ก็คือตลอดเวลาว่าให้มันถูกต้องตามกฎหรือเปล่า หรือว่า during uh, only during data entry หรือว่าเฉพาะตอนใส่ข้อมูล ปกติผมทิ้งไว้เฉพาะตอนใส่ข้อมูลนะฮะ ก็คือใส่ปุ๊บให้มันเช็คว่ามันถูกต้องหรือเปล่า ตามตามที่เราต้องการหรือเปล่า ก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลย แต่สิ่งที่ควรจะเอาออกคือตัวนี้นะฮะ allow user to overwrite during data entry นั่นก็คือว่า ถ้าสมมติมาเตือนมาว่า เอ้ย ใส่ตัว A ไม่ได้นะ แต่ถ้าเราไม่เอาไอ้นี่ออกเนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีนะฮะ แล้วกด yes ไปเนี่ย มันก็ยังรับตัว A ได้อยู่ โอเคนะฮะ เอาเอาเอาตอนนี้เอาติ๊กไว้ก่อน เราบอกว่า strict data type require นั่นคือความต้องการของ field เนี้ย strict data type ก็คือให้มันเป็นเฉพาะ numeric only ในนี้มีอะไรบ้าง มี date กับ time ตัวนี้เราไม่สนใจเพราะว่าเราจะเล่นกับ number อย่างเดียว ก็จะเป็น strict data type เป็น numeric numeric only เอาเฉพาะที่เป็นเลข ศูนย์ ถึง เก้า เท่านั้น not empty เอาไหม ไม่เอา เพราะว่าบางทีบางหนเราอาจต้องการทิ้งไว้ว่างๆ ถ้าไปติ๊กไอ้นี่เนี่ย มันจะไม่ยอมให้ทิ้งว่างๆนะต้องใส่ unique value ก็คืออไม่ซ้ำ พวกนี้ยังไม่กล่าวดีกว่า เพราะกล่าวมากไปเดี๋ยวจะงงนะฮะ เอาเป็นว่า strict ไว้ว่าให้มันเป็น number อย่างเดียว แล้วเมื่อตรวจสอบว่ามันไม่ใช่ number เราสามารถสร้างข้อความเตือนที่เป็นข้อความของเราได้ อย่างเช่นตอนนี้ถ้าผมติ๊กตรงนี้นะฮะ display custom message if validation fail นั่นคือเมื่อตรวจสอบแล้ว ถ้าพบว่าข้อมูลที่ใส่เข้าไปเนี่ยมัน fail ไม่ถูกต้อง ก็ให้เตือนเตือนว่าผมเตือนว่าใส่ข้อมูลได้เฉพาะตัวเลขศูนย์ถึงเก้าเท่านั้น โอเคนะฮะ ดูนะครับตัวนี้ตัวนี้ติ๊กไว้อยู่ ไม่ได้เอาออกนะฮะ ดูความเปลี่ยนแปลง กดโอเค แล้วกดโอเคอีกรอบหนึ่ง เราลองมาใส่ข้อมูล หนึ่งได้ เก้า ได้ ศูนย์ได้ไหม ศูนย์ก็ได้ เพราะว่ามันเป็น numeric แต่ถ้าเป็น Q เกิดอะไรขึ้น ใส่ปุ๊บเนี่ยมันยังไม่ตรวจนะฮะ จนกว่าเราจะคลิกไปออกไปจาก field ตัวนี้ก่อน เห็นไหมฮะ เตือนละ ตามข้อมูลที่เราไปตามข้อความที่เราต้องการ แต่แต่นะฮะ เห็นไหม มี yes กับ no yes หมายความว่าจะเอาอ่ะ ก็คือจะใส่ Q ถ้าจะยืนยันจะใส่ Q ก็กด yes เข้าไป เห็นไหมฮะ มันยังรับ Q อยู่ มาดูข้อแตกต่างนะครับ กด Shift D อ่าดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่ง เอาไอ้นี่ออก allow user to overwrite during data entry ก็คือยินยอมให้ user เนี่ยใส่ข้อมูลที่ต้องการใส่เนี่ยอย่าง Q เนี่ยยังยังยืนยันให้ใส่เข้าไปได้อยู่ แล้วถ้าเอาออกดูผลนะฮะทำไม W เราคลิกออกจาก field นะฮะเห็นไหมครับ no หายไอไอตัว yes กับ no หายไป ใส่ได้เฉพาะศูนย์ถึงเก้าเท่านั้น กดโอเค ถ้ายังไม่ใส่ ยังไม่ใส่ก็ไปไหนไม่ได้ จนกว่ามันจะเป็นข้อมูลที่เราต้องการเท่านั้นนะฮะ ถ้าใส่หนึ่งเข้าไปปุ๊บ อ่า ถึงจะรับ FileMaker Pro สำคัญตรงเรื่องการจังหวะที่เมาส์คลิกเข้าไปใน field นะฮะ ขณะที่ field กำลัง active อยู่เนี่ย เอ่อ มันยังไม่ตรวจสอบ มันจะตรวจสอบต่อเมื่ออ้อลืมบอกไปอย่างหนึ่ง FileMaker Pro ไม่มีปุ่ม Save นะฮะ การ Save Data ของ FileMaker Pro นั้น FileMaker Pro ให้ความสำคัญเรื่องข้อมูลมาก เมื่อเราทำการ save เอ้ยไม่ใช่ เมื่อเราทำการใส่ข้อมูลไปปั๊บเนี่ย FileMaker Pro แทบจะ save ทันที แต่ว่ามันไม่ทันที ดูได้ไงว่ามันทีขนาดไหน จะอยู่ใน preference นะฮะ เรื่องการ save ถ้าผมจำไม่ผิด เห็นไหมตรงนี้ save cache content นั่นก็คือเวลาเราใส่ข้อมูลปุ๊บเนี่ย มันจะเก็บไว้ใน cache แป๊บหนึ่ง แต่ถ้าเราระบุว่าให้ save ทุกๆ สิบ นาทีก็ได้ แต่นี่เร็วกว่าดูนะ during idle time นั่นก็คือจังหวะที่เราปุ๊บเข้ามา เรากดปุ๊บ ขณะที่เรากำลังดูข้อมูลเนี่ยเนี่ยถือว่าเป็น idle time แล้วไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการเคลื่อนเมาส์ มัน save ปุ๊บทันทีเลย เพราะฉะนั้น FileMaker Pro แทบจะ save <coughs> ให้ตลอดเวลาแล้ว มันมันให้ความสำคัญมากในเรื่องของข้อมูล แต่ขณะที่เรากำลัง active ใน field เนี่ย ถ้าเรายังไม่กดออกนอกมานะฮะ ไปกดพื้นที่ว่างๆเนี่ย ไม่ใช่พื้นไม่ไม่ใช่ไปกด field อื่นนะฮะ ถ้า field อื่นมันก็ไป active field อื่นอีก ต้องกดออกมาในพื้นที่ว่างๆ อย่างเงี้ย มันจะ save แล้วกระบวนการตรวจสอบ validation เนี่ยจะเริ่มทำทันทีนะครับถือว่าครบกระบวนการ data entry เราเริ่มตรวจสอบนะฮะนะครับ เนื่องมันจากเนื่องจากมันเป็น repeating field การทำที่ field เดียวไอ้ array ทั้งหมดของ field เนี่ยได้ได้ได้อันนี้ส่งไปด้วย ตัว e เตือนเห็นไหมฮะ revert field ก็คือให้กลับไปก่อนหน้าข้อมูลที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยตะกี้เป็นอะไรวะอ่าเป็นเก้าอยู่ดูจะมาเปลี่ยนเป็นเป็นตัว G เนี่ยไม่ได้ revert กลับเป็นเก้านี่เข้าใจนะฮะ เป็น option เล่นอะไรได้อีกบ้าง เล่นวันที่นี้เนื่องจากว่าเราบังคับอยู่แล้วว่าให้ใส่ฟอร์มของวันที่เข้าไป อันนี้มันเป็นการบังคับในตัวเนาะว่าคุณต้องเลือกจิ้มวันที่ตรงนี้ทำให้ format เนี่ยไม่ค่อยเพี้ยน แต่คอยดูดีๆนะฮะ อันนี้มันเป็น format ของฝรั่งจะเอาเดือนเดือนขึ้นก่อน เอ้ย อ่าถูกต้องเดือน อันนี้ทำไมวันที่ผมเพี้ยน วันนี้ที่ยี่สิบเจ็ดอ๋อ ผมเป็นเรื่องวันที่หกนั่นเองฮะ วันนี้ฮะ เห็นเป็นไฮไลท์นี่ฮะดำๆ ก็คือมีเอาเดือนขึ้นก่อนวันที่แล้วก็ปี นี่เป็น format จำ format นี้ให้ดีนะฮะ ถ้าสลับปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นปียี่สิบเจ็ดเดือนสิบเอ็ดซึ่งมันซึ่งมันจะคำนวณผิดพลาดนะฮะ มันรับเพราะว่า ปีที่ยี่สิบเอ้ยเดือนที่ยี่สิบเจ็ดอ๋อไม่แน่ไม่แน่ลองดูนะฮะ น่าจะเตือน เพราะว่าเดือนยี่สิบเจ็ดไม่มี อ่า ถูกต้องครับ โอเค มันเช็คเรื่องวันที่ให้ว่า format นั้นไม่ถูกต้อง format ที่คุณต้องทำก็คือควรจะเอาปี ปี เดือน เอ้ย ไม่ใช่ เดือน วัน ปีนะฮะ ถ้า revert field ก็กลับเหมือนเดิม โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันที่เนี่ยมันจะมีการเช็ค auto อยู่แล้ว ถ้าเราใส่ format ผิดมันก็จะเตือนให้ อะไรอีกที่อยู่นี่มันเป็น text ซึ่งพวกนี้มันเช็คไม่ได้ เพราะว่าเราสามารถใส่ทั้ง A ถึง Z กไก่ฮอนฮกศูนย์เก้าได้หมดเลย ไม่รู้จะเช็คอะไรมัน ก็แต่จะสามารถ limit เรื่องความยาวได้เรามาดู limit เรื่องความยาวนะฮะ Ownership D Customer name ไหนดู option ซิมีอะไรเล่นได้บ้าง ก็คือ string data type เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย เพราะมันเป็น text รับหมด อ่า นี่เล่นได้ not is uh, not empty นั่นก็คือว่างไม่ได้ เพราะว่าเราออกใบเสร็จอันเนี้ยเราต้องออกให้ใครสักคนหนึ่ง อยู่ๆยังว่างไม่ได้ เริ่มโกงกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น not empty เอ่อ unique value เนี่ย unique ไม่ได้ฮะ เพราะว่าในในขอเนี่ยอาจจะมาออกใบเสร็จให้ในขอ สาม สี่ใบซึ่งถ้าไปกด unique เนี่ยปุ๊บมันจะออกให้ในขอได้ใบเดียวเท่านั้นไม่ได้เหมือนกันไม่เอานะฮะ โอเคเราก็ not empty โอเค display เลย ก็ display custom message ข้อมูล
ที่ซื้อแฮร์เห็นเขา
ข้อมูลชื่อลูกค้า
อ๋อ
เว้นว่างไม่ได้โอเคนะครับ อันนี้เผอิญมีข้อมูลนะลองเปิดอีกข้อมูลหนึ่งอันนี้ถ้าเว้นดูดูนะฮะ มัน active อยู่ที่ field นี้พอดีเลย ถ้าผมกดออกมาข้างนอก อ้าว ไม่ได้ โอ้มี yes กับ no อีกแล้ว ก็แก้ไขยังไงฮะ แก้ไขโดยการเปิดกด yes ไปก่อน เพราะว่าถ้า no นี่มันก็ยังว่างอยู่ปึ๊บหลังจากนั้นก็ไปกดเอาตรงนี้ออกปึ๊บนะฮะ แล้วก็ขณะที่ active field เข้ามาใหม่ปึ๊บ โอ้ตะกี้ accept ข้อมูลไปก่อนละ อันนี้เป็นข้อที่จะทำให้งงได้ ก็คือตะกี้เรา accept ข้อมูลว่างๆเข้าไปละ มันตอนนี้มันเลยคิดว่ามันมีข้อมูลอยู่ เห็นไหมฮะ เนี่ยว่างๆ ซึ่งมันควรจะ มันควรจะ มันควรจะ pop out ว่า เอ้ย เว้นว่างไม่ได้นะ ซึ่งตรงนี้ต้องระวังหน่อยหนึ่ง เรื่องก็คือต้องระวังว่าให้ตัดสินใจทันทีเลยว่าเอาออกหรือเอาใส่ เพราะว่าจะสร้างความปั่นป่วนให้FileMaker Pro ได้ ในข้อนี้ใช้ไม่ได้นะฮะ delete ทิ้งไป เปิดมาใหม่ เราทิ้ง อ่า เห็นไหมฮะ ชื่อมูลค่าเว้นว่างไม่ได้ พี่แกก็อยู่ตรงเนี้ย ไม่ให้เราไปไหนเลย เนี่ย ไปไหนไม่ได้ หมายถึงว่าไปไปไหนนี่ก็คือไป field อื่นเนี่ยได้ แต่จะไปจาก record เนี่ยหมายถึงว่ากดออกมากดพื้นที่ว่างๆเนี่ย เตือนตลอดชื่อลูกค้าเว้นว่างไม่ได้ จนกว่าจะใส่เข้าไป อย่างเงี้ยนะฮะโอเคนะครับ อันนี้เป็นการบังคับ เลขที่เช่นเดียวกัน ก็บังคับได้ บังคับได้กี่ตัว เลขที่มันคือ number เอากี่ตัว เอากี่ตัวมีไหม เป็น numeric ไม่ได้ เพราะว่าเรา define เป็น data type เป็น text เพราะนั้นใส่ได้ทั้งหมด อันนี้ถ้าเป็น text แล้วเนี่ยค่อนข้างจะ strict ได้ยาก นอกจากว่า not not อ่าไม่ว่าง ห้ามว่างเนาะ member of value list เอ่ออันนี้ก็เหมือนกับเราตั้ง value list ไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้นะฮะ ถ้าจะให้ซับซ้อนกว่านั้นก็จะใช้ calculation ในการ validate ซึ่งไม่กล่าวถึงเนื่องจากว่าจะสร้างความสับสนให้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้ใช้ basic พื้นฐานในการ validate ก็คือ ตรงนี้นะฮะสำคัญ เอามันออกตั้งแต่แรกเลยก็คือไม่ต้องการให้ user สามารถกด yes เพื่อใส่ข้อมูลเข้าไปได้ แล้ว strict data type ว่าให้เป็นอะไร ส่วนใหญ่แล้วใช้กับ number นะฮะ แล้ว not is not empty ก็คือห้ามว่าง ห้ามว่าง ก็คือต้องมีข้อมูลไหนที่เราต้องมีต้องใส่ เช่นไอ้ number ตะกี้อ่า receipt number ก็ห้ามว่าง ว่างไม่ได้จำเป็นต้องใส่อ่า receipt number เว้นผมมีบั๊กอีกตัวหนึ่งอยู่บน อยู่บน FileMaker และอยู่บน Mac ด้วย คือถ้าเริ่มพิมพ์ด้วยภาษาอังกฤษไปแล้ว ผมจะไม่สามารถพิมพ์ภาษาไทยต่อเข้าไปได้ นี่ผมแก้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันเป็นระบบ ปฏิบัติการหรือ FileMaker Pro ก็ไม่รู้ เว้นว่างข้อมูล ไม่ได้ อ่าประมาณนี้นะครับ นี้ก็จะเว้นว่างไม่ได้ แต่ทำก่อนนะฮะ กรณีนี้เนี่ยมันมีข้อมูลว่างไปแล้ว อย่างที่ผมบอก field นี้ใช้ไม่ได้ละ เอ้ย record เนี้ยใช้ไม่ได้ละ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการดัก error trap เออดัก error trap ก็คือดักข้อผิดพลาดที่จะเกิดจาก user นั่นแหละ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร โอเคนะฮะ อันต่อไปก็ จะมากล่าวถึงพวกการใส่ข้อมูลอัตโนมัติ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ